ถามถึงเรื่องวิธีการดูแลสุขภาพนิดนึงมีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้ก็ง่ายๆครับปกติก็คือออกกำลังกายครับเน้นออกกำลังกายให้ให้สม่ำเสมอทุกวันคือผมออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องอาหารการกินก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเอ่อก็เอ่อใช้หลักง่ายๆคือไม่ทานข้าวเย็นแค่นี้เอง ครับก็คือจะจะจะทานอาหารเหมือนเหมือนพระอย่างเงี้ยครับ คือประมาณไม่เกินบ่ายสองอะไรเงี้ยก็คือเลิกแล้วคือไม่ทานอะไรแล้วครับ
นี่คือวิธีการดูแลตัวเอง
ใช่ก็ก็ช่วยได้เยอะครับหุ่นก็ดีขึ้นเยอะเพราะว่า เอ่ออย่างเอ่ออีกประมาณไม่กี่วันเนี่ยครับหนังสือจะออกแล้วหนังสือเอ่อ Solid นะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นในรอบหลายๆปีที่ที่เอ่อไม่ได้ถ่ายแฟชั่นเลยที่แบบ เต็มที่อะไรเงี้ย
แนวไหนค่ะ
อัน จะเต็มก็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 โอเคอยู่ประมาณนึงเลยครับผม
สู้พี่ซีศิวัฒน์ได้ไหมคะ
โอ้คือแบบว่าไม่ทราบอะครับคือไม่เคยดูของพี่ซีอะนะครับแต่ว่าเอ่อของเราก็เป็นแบบแนวสปอร์ตเนี่ยครับแต่ว่าก็ก็เอ่อจะให้เป็นแบบเหมือนแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนที่อยากจะดูแลสุขภาพลดความอ้วนหรือว่าอยากจะหุ่น fit firm อะไรเงี้ยครับอันนี้ตั้งใจทำเพราะว่าใช้เวลาแบบฟิตหุ่นหลายปีมาก
วางแผนเมื่อไหร่คะ
เนี่ยฮะอีกประมาณแค่วันสองวันเนี่ยครับก็ประมาณต้นเดือนจริงๆแล้ววางแผนวางแผนประมาณต้นเดือนมีนานี้ครับ
ค่ะหนังหนังสือเล่มนี้ทำทำนาน
ถ่ายค่ะด้วยกับหนังสืออะไร
อะไรครับ
ใช้ระยะเวลาในการทำนาน
หมายถึงดูแลเหรอครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคือหยวนออกกำลังกายมาไม่หยุดเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วไม่หยุดเลยแต่หมายถึงว่า เอ่อก็ออกแบบผิดถูกบ้างเรียนรู้อะไรกันไปแต่ว่าล่าสุดอันนี้คือคือตั้งใจที่จะทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนจริงๆว่าการที่จะมีหุ่นดีหรือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมันไม่ยากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมันอยู่ที่แค่เราลงมือทำแล้วก็วิธีการอะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องเปลืองเงินเลยด้วยเพราะว่า ผมทำแบบที่ที่เขาก็จะถามกันว่าเฮ้ยเรากินเวย์โปรตีนกินอาหารเสริมกินหรือเปล่าไม่กินเลยคือใช้ชีวิตอยู่แบบปกติทานอาหารปกติทานขนมปกติแต่แค่ว่าอาจจะมีควบคุมเรื่องแค่อาหารเย็นแค่นั้นเอง
หนังสือของพี่หยวนนี่แตกต่างจากหนังสือสุขภาพอื่นๆยังไงบ้างคะ
โอ้ก็ก็ให้เห็นให้เห็นลาย muscle ชัดเลยครับคือมีทั้งเป็นสปอร์ตแล้วก็เอ่อเห็นลายกล้ามเนื้อต่างๆอะไรเงี้ยเพราะจะมีหลายๆคนที่เขา เอ่ออยากจะถามสูตรว่าเอ๊ะทำไม ไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้มาจากตรงไหนอะไรเงี้ย ตีแผ่หมดเลยฮะคือได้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 เห็นเลยว่าเออหุ่นเป็นยังไงหน้าหลังอะไรเงี้ยครับ
ส่วนตัวอยากจะทำหนังสือเป็นของตัวเองไหมคะเกี่ยวกับวิธีการสอนดูแลสุขภาพ
อ่ายังเรา
เขียนหนังสือขึ้นมา
โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีนะครับมีความคิดเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็เริ่มอิ่มตัวแล้วครับเพราะว่าเราก็เรียนรู้มาพอสมควรแต่ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเราเราเก่งแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ต้องมันมีหลายแนว คือตอนนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มตัวประมาณนึงอะไรเงี้ยครับก็จริงๆอยากจะอยากจะทำเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือคนมากกว่าเพราะว่าตอนทุกวันนี้คนป่วยเยอะมากอย่างบางทีเราไปทำบุญหรือว่าไปทำไปช่วยงานทางโรงพยาบาลเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า บางทีเข้าไปแล้วเราก็เกิดอาการแบบเหมือนเหมือนเห็นใจอะไรเงี้ยครับมันเกิดอาการเห็นใจคนอื่นๆว่าทำไม ยังเด็กอยู่เลยก็เป็นความดันแล้วเป็นเบาหวานแล้วอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวนี้คนเราจะป่วยเยอะแต่ก็ป่วยโรคแปลกๆอายุที่ป่วยก็จะน้อยลงเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มทำอะไรดีๆให้กับคนอื่นตอบแทนสังคมแล้วครับ
ค่ะและอย่างซัมเมอร์นี้จะได้ดู เกี่ยวกับแฟชั่นบ้างไหมอะคะถ่ายเกี่ยวกับแฟชั่นแฟชั่นบ้างไหม
เซ็กซี่ออกมาให้เห็นไหม
ก็คิดว่านี้ก็น่าจะเซ็กซี่มากแล้วนะครับ ก็เซ็กซี่มากแล้วนะครับโซลิดนี่ก็ถือว่าผมผมก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเอ่อภาพที่ที่เรา เอ่อเป็นเป็นนักแสดงเป็น เล่นละครซิทคอมเฮงๆด้วยนะครับเป็นซิทคอมครอบครัวแล้วเดินทางมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ยคือเด็กๆเนี่ยจะจะชินกับภาพที่เป็นอาตงแล้วอย่างเงี้ยครับคือผมก็ต้องดูแล image ตรงนี้ด้วยครับคืออาจจะไปโป๊แบบเต็มที่แบบนั้นเลยไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆน้องๆเขาจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยครับ
แล้วมีที่อื่นมาติดต่อเราบ้างไหมคะ
กี่หลัก
คือจริงๆติดต่อเยอะมากครับเพราะว่าผมบ่มบ่มหุ่นมานานนะคือมันพีคมากแล้วจริงๆครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่าแบบสุดจริงๆฮะสุดที่ตั้งแต่ชีวิตที่เล่นมาเนี่ยคือตอนนี้มันสุดยอดมากแล้วครับ
แรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ทำให้เรามาฟิตหุ่นอย่างนี้เพราะว่าบางคนดาราก็คือหวังว่าแบบเออจะได้ออกนิตยสารออกหนังสืออะไรอย่างเงี้ยใน
กี่หลักคะ
มัน
ตัวเรา
เอ่อที่ที่ต้องฟิตเนี่ยหนึ่งอย่างคือมันมันเกิดจากเราเราอยากจะทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบๆตัวซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราร่างกายไม่แข็งแรงหรือเราป่วยเงี้ยเราทำอะไรให้ใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งตัวเราเองก็ได้แต่นอนไม่สบายอยู่มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะแข็งแรงเพื่อดูแลคนอื่นเพราะว่าอย่างช่วงปีก่อนนั้นที่น้ำท่วมเนี่ยครับเราเราเห็นแล้วว่าการที่ออกกำลังกายแล้วแข็งแรงมีประโยชน์มากเพราะว่าต้องช่วยเหลือคนที่น้ำท่วมคนอื่นเนี่ยใช้สี่คนแบกหนึ่งกระสอบแต่ผมคนเดียวแบกสี่กระสอบอย่างเงี้ยครับสองร้อยกิโลเงี้ยเราแบกรอบนึงเราเท่าสี่เท่าคนอื่นเงี้ยครับ รวมกันคูณออกมาคือว่าเออมันได้ประโยชน์ตรงเนี้ยแล้วอย่างหนึ่งคือมันมันทำให้เราช่วยงานหรือทำอะไรดีๆให้คนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ถ่ายครั้งนี้ฟาดไปกี่หลัก
พี่หยวน หายจากงานแฟชั่นเซ็กซี่ในกี่ปีเพราะก่อนหน้านี้ก็เห็นเคยถ่าย
โอ้นานมากครับนานนานนานแบบคนละทรงเลยครับโทษครับหุ่นแบบคนละทรงเลยครับคนละแบบกันเลยครับคนละเรื่องเลย
ประมาณ กี่ปี
โอ้นั่นไม่ต่ำกว่าห้าปีครับ
ค่าตัวครั้งนี้ได้เท่าไหร่
ไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้ว อะไรนะครับ
ค่าตัวกี่หลัก
โอ้นี้คือเป็นเรื่องเป็นผู้จัดการคุยนะครับอันนี้ผมเองก็ไม่ได้เข้าไปนี่อย่างเดียวเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้ต้องให้พี่สาวที่เป็นผู้จัดการจัดการคุยรายละเอียดทั้งหมดเลย
เราพอใจเนาะ
ดูแลเลย ครับ
พอใจ
ครับผมจริงๆผมพอใจมากครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้สำคัญที่ตัวเงินนะครับสำหรับหยวนเองนะครับหยวนสำคัญที่ว่ามันสามารถจุดเทียนให้กับคนที่ต้องการจะออกกำลังกายหรือว่าดูแลสุขภาพหรือคนที่ไม่สบายอยู่ให้แข็งแรงขึ้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญกว่าครับ
พี่หยวนคะแล้วเรื่องงานผ่านไปแล้วแล้วเรื่องความรักหัวใจอะไรอย่างนี้ล่ะคะ
ครับก็ปกตินะครับ
ก็รู้สึก
ปกติดี
รู้สึกเหมือนในไอจีจะแบบโพสต์แบบว่าเข้าวัดเข้าวาบ่อยเหลือเกิน
ครับก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกฮะชีวิตมันไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ก็เลยแบบว่าอันไหนที่เป็นประโยชน์เราทำเต็มที่คือคือตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตเพื่อจะเป็นแบบอย่างให้กับคนแต่ว่าจะเป็นแบบอย่างที่เหมือนกับพ่อหลวงท่านทำก็คือไม่พูดเราทำให้เห็น คือจะพูดก็ต่อเมื่อจำเป็นจะต้องพูดเพราะว่าถ้าการพูดมากเกินไปมันจะดูเป็นโอ้อวดเงี้ยครับผมรู้สึกว่าจะพูดเฉพาะจำเป็นที่ต้องพูดคือพูดให้ฟังทำให้ดูอยู่ให้เห็นแล้วก็เป็นตัวอย่างอันนี้คือสิ่งที่จะทำต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะพี่หยวนคะมันมี
อ่าฮะ
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้
คืบหน้าไปถึงแล้ว
ปกติยังไม่ไปไหนเลยครับยังไม่ได้ไปไหนเลยด้วย
เพราะอะไร
คือผมยุ่งมากจริงครับทุกวันนี้ทำงานไม่ได้พักเลยครับแล้วก็ เอาแค่ activity ของตัวเองอ่ะมันก็ไม่มีเวลาเหลือแล้วจริงๆครับขนาดว่าครอบครัวที่บ้านนี่จะดูแลคุณแม่ทีก็แบบก็ยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีกระแสข่าวว่าเอ่อเพราะว่า ซีประกบกับพระเอกในละครแล้วแบบสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้ความคืบหน้าเราไม่คืบหรือเปล่า
อ๋อ เอ่อไม่ทราบจริงๆครับอันนี้คือไม่ได้ตามไม่ได้ไม่ได้ตามหรือว่าคุยกับน้องน้อยครับเพราะว่าเฮงๆตอนนี้ก็ เอ่อล่าสุดมานี่ก็ถ่ายกันแบบโหกระหน่ำน้ำเก่งมากเลยครับคือพอดีเพิ่งมีทริปไปเกาหลีกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมไม่ได้ไป ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปคลุกคลีไม่ได้คุยอะไรกับทีมงานเลยไม่ได้คุยอะไรกับน้องเลยครับ
หรือว่าน้อยใจอะไร
แปลว่าความสัมพันธ์ก็คงที่ในความการเป็นพี่น้องกันเท่านั้นนะคะ
อืมก็ตอนนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับยังไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าน้อยใจอะไรอยู่แบบ หันหน้าไปทางธรรมอะไรอย่างนี้
โอ้ไม่ไม่ครับไม่ไปเราไปทางแนวทำบุญหรือไหว้พระอะไรตั้งนานแล้วครับหลายโหนานมากแล้วครับนานมากแล้วเป็นปกติ
ไม่ได้เกี่ยวกับความรัก
ไม่ได้เกี่ยว
ล่าสุดมีคนเห็นว่าอาทิตย์ที่แล้วพี่หยวนพาสาวไปทาน
ควงสาว
กินข้าวมันไก่แถวสีลม
โอ้ไปตลอดอยู่แล้วครับสีลมนี่คือไปออกกำลังกายทุกวันครับคือฟิตเนสอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วสาวที่พาไปเป็นใครคะ
แต่ไปกิน ไปกิน ข้าวกับผู้หญิงหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ไม่ได้ไปพาใครไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยกับ
ก็ไปกับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่งั้นตลอดอยู่แล้วครับก็คือผมมีเอ่อเรียกว่าทำอะไรดีครับ
ผู้หญิง
เหมือนแอบ มีทำธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นว่าสาวคนนั้นอ่ะแบบเหมือนใส่ชุดสาวออฟฟิศสาวออฟฟิศ
ใช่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 ครับ
ไม่ได้แอบคุยกันใช่ไหม
ก็ ก็คุยคุยปกติเนี่ยแหละครับไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะพี่หยวนคะมีคลิปวิดีโอที่แชร์ออกมาคือที่พี่แท็คภรัณยูอะค่ะถ่ายเล่นตอนที่พี่หยวนอาบน้ำพอดี
<laughs>
ในฟิตเนส แล้วมันมีแชร์ออกมาได้เห็นหรือยังคะ
ได้เห็น เห็นหรือยังเอ่ย
อืม ค่อนข้างที่จะแบบว่า
พี่แท็ก ถ่ายใครเขาถ่ายผมด้วยนะครับ
ถ่ายพี่ตอนอาบน้ำที่อยู่ใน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 ฟิตเนสป่ะห้องน้ำฟิตเนส
ห้องน้ำ
จริงเหรอครับ
จริง
แล้ว
แล้วก็
มันค่อนข้างหวือหวา
ค่อนข้างหวือหวานิดนึง
พี่แท็กถ่ายเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะที่ถ่ายกับตลกชื่ออะไรนะ
พี่แจ๊ดมีพวกพี่แจ๊ดพี่อะไร
พี่แจ๊ค แจ็คชวนชื่น
เฮ้ยใช่ผมเหรอ
ใช่
ใช่ผมเหรอ
ได้มีไปฟิตเนสด้วยกันมาฟิตเนส
ไปไปฟิตเนสกันหรือเปล่าเนี่ย
มีมีเจอมีเจอแท็กบ้างแต่ว่าแต่ว่า
ได้ไปออกกำลังกายที่เดียวกันด้วยหรือเปล่าคะ
เออเคยครับเคยออกกำลังกายที่เดียวกันนะครับแต่แต่ว่าไม่น่าใช่ผมนะใช่เหรอ
แล้วเคยถ่ายวีดีโอเล่นกับอย่างนี้ไหม
เออ
<laughs> ไม่ เขาถ่าย
แต่ถ้านั้นเหมือนเราแบบว่าเผลอๆแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
กำลังอาบน้ำอยู่แล้วเหมือนประมาณว่าเขาแบบแผนว่าเอ้ยแบบ
เฮ้ยผมเลยเหรอเป็นผมเลยเห
ใช่
หยวนกำลังอาบน้ำอยู่อะไรประมาณ
รอหน้าเห็น เดี๋ยวก่อนเห็นหน้าผมเลยเหรอ
เห็นพี่หยวนแบบดูตกใจมากในคลิป
เห็นค่ะ ดูตกใจมากเพราะว่าโป๊หมด
เห็นหน้าผมเลยเหรอจริงเหรอ
แต่ว่ามันเป็น
ใช
ค่ะ
คลิปแบ่บสั้นๆอะไรประมาณ
ไอจี
เออ
ค่ะแบบมันแชร์กัน
เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้งไม่ใช่หรอไม่ใช่
ดูนะคะ
ค่ะไม่ใช่เดี๋ยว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 มีให้ดู
ไม่ใช่แล้วมั้งไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเพราะว่าเอ่อไปเล่นไปเล่นฟิตเนสเจอแท็กครับแต่ว่า เอ่อผมเองปกติไม่ไม่ไม่เคยมีเวลาที่ได้อาบน้ำที่ฟิตเนสอยู่แล้วครับปกติส่วนใหญ่คือไม่อาบน้ำที่ฟิตเนสเลยครับ
อืม
แบบนี้จะไปเคลียร์เป็นการส่วน
อืม
ไปถามพี่แท็ก
ตัวกับแท็กไหม
ไปถามเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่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 มีปัญหาเพราะว่ากับพี่แท็กก็เจอกันที่ฟิตเนสแต่ว่าฟิตเนสที่เล่นด้วยกันตอนนั้นก็ปิดไปแล้วแล้วก็ต่างคนต่างย้ายกันไป
อืม
แต่ก็นานแล้วนะครับที่เล่นเล่นกับที่เจอกันที่ฟิตเนสก็นานมากแต่ว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
แค่เจอ
จะมีไปถามพี่แท็กไหมคะว่า
อืมเฮ้ย
ถ่ายจริง
ไม่ไม่
พี่ได้ถ่ายผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เฮ้ยไม่มีไม่มีจริงๆไม่มีไม่งั้นต้องให้พี่แท็กบอกแล้วแหละว่าพี่แท็กถ่ายใครไอ้ยา ผมไม่ใช่ว่าไม่น่าจะใช่เรานะ
เหมือนโยนไม้ต่อไปถามแท็กอีกทีแล้วกันนะ
เออแต่ไม่น่าใช่เรานะไม่น่าใช่เรานะอำอีกแล้วเนี่ยจริงป่ะ
จริง
จริง
แล้วอยากดูอ่ะจริงเหรอไหนอ่ะไหนอ่ะยังไม่เห็นเลยอ่ะเขาบอก หรอหน้าเหมือนเหรอครับหน้าเห็นหน้าเลยป่ะ
เห็นมีเพื่อนดาราหลายคนเลยในห้องน้ำ
เห็นมากกว่าหน้าค่ะ
เดี๋ยวเออไม่น่าใช่แล้วครับผม
โอเค